นายธิติศักดิ์ทองกระจ่างนะครับ ชื่อเล่นชื่อเก๋ครับผม
ชื่อนาทิภาวารีสอนศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเต้ค่ะ
ช่างส้มนะคะ จัญญพรเจริญวิเศษ
เรารักหมาใช่ไหมครับ ก็เลยเริ่มดูเรื่องของการอาบน้ำตัดขนครับ ว่าเออมันมีโรงเรียนสถาบันไหนมั่งที่สอนครับ ก็เลยได้เข้ามาทำอาชีพนี้ครับ
เริ่มแรกก็ไปเรียนอาบน้ำตัดขนด้วยที่ว่าอยากจะไปดูแลน้องหมาน้องแมวตัวเองค่ะ แต่ว่าพอได้ทำงานอาบน้ำตัดขนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพเรารักแล้วก็ทำแล้วก็มีความสุขค่ะ
ช่วงโควิดยุคแรกๆอะค่ะ พอดีว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาขาดบุคลากร เขาก็เลยเห็นแววแล้วก็ผลักดันให้ไปเรียนแล้วก็กลับมาทำงานค่ะ
ผมอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เพื่ออัพตัวเองให้เก่งขึ้นกว่านี้ครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศไปดูของคนที่เขาเก่งๆว่าเขาตัดกันยังไงครับผม
การแข่งขันในครั้งนี้ก็เพื่ออยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองค่ะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเองควรจะพัฒนาในจุดไหนบ้าง เพื่อว่าจะได้เรียนรู้จากผู้แข่งขันท่านอื่นด้วยค่ะ
ก็แค่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็มีความกล้าในการออกไปแข่งขันหรือว่าไปทดสอบความสามารถค่ะ
จุดแข็งคือความตั้งใจครับ เอาใจใส่แล้วก็มุ่งมั่นครับ
ก็เป็นการทำงานด้วยความรักค่ะ ถือว่าเราทำแล้วให้น้องๆที่อยู่กับเรามีความสุข แล้วก็ลูกค้าเจ้าของน้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนกับเรามีความสุขค่ะ
จุดแข็งพี่ไม่มีนะ พี่ก็ตัดตามใจรักเลยค่ะ
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกได้ลงแข่ง
ก็มีความกังวลค่ะ เพราะว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกค่ะ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน
ตื่นเต้นด้วยแล้วก็กังวล เพราะว่าเราหาหุ่นไม่ได้ ก็เลยต้องไปขอความเมตตาจากลูกค้า เขาก็เมตตาให้น้องมาเพื่อเอาไปเป็นหุ่นค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนพยายามกันให้เต็มที่ครับ ทำกันให้สุดฝีมือครับผม
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับผู้แข่งขันท่านอื่นด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นการประกวดการตัดขนครั้งแรกค่ะ
ก็ฝากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็จะสู้เหมือนกัน ไม่ชนะไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ หมายเลขเก้าครับผม
นาทิภาวดีสอนศักดิ์หมายเลขสิบสามนะคะ จากร้านเปริเคอร์กรูมมิ่งค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่างส้มนะคะ เบอร์เจ็ด ท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าจะต้องไปคนเดียว เหงาแน่เลย ขอบคุณค่ะ